สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับอาจารย์ศรีสุดานะคะ โคเพศเมียนะคะ อายุเยอะละนะคะ วันนี้เธอดูท่าทางอารมณ์ไม่ค่อยดีนะคะ แต่ว่าอาจารย์นี้จะต้องสอนเรื่องของระบบน้ำเหลืองนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาสอนในเรื่องของการคลำต่อมน้ำเหลืองชั้นผิวนะคะอ่ะเรามาดูต่อมแรก ต่อมแรกจะอยู่ที่บริเวณใต้ขากรรไกรนะคะ ใต้ขากรรไกรเขานะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะ เราเรียก submandibular lymph node นะคะ submandibular lymph node พอขึ้นมานิดนึงนะคะ ตรงบริเวณใต้กกหูนะคะ ใต้กกหูตรงตำแหน่งนี้นะคะ อันนี้คือ parotid lymph node นะคะ parotid lymph node นะคะ พอถัดจาก parotid lymph node ดูตรงนี้นะคะ จะเห็นว่ามีร่องนะคะ ตรงบริเวณที่เข้าไปข้างในนี้นะคะ อันนี้คือต่อมน้ำเหลือง retropharyngeal lymph node นะคะ retropharyngeal lymph node นะคะ คราวนี้มาดูที่ด้านหน้าของกระดูกสะบักนะคะ ตรงนี้เป็นแนวของกระดูกสะบักเนาะ ด้านหน้าอันนี้คือ prescapular lymph node นะคะ ก้อนนี้ แล้วเราก็มาดูที่ท้ายตัวใต้กระดูก ilium นะคะ หน้ากระดูก femur นะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น prefemoral lymph node หรือ subiliac lymph node นะคะ และต่อมสุดท้ายอยู่ตรงร่องนี้นะคะ ร่องกล้ามเนื้อ gastrocnemius นะคะ ก็จะเห็นเป็นร่องนี้เนาะ นี่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น popliteal lymph node นะคะ ก็ในส่วนของ superficial lymph node ก็จะมีเท่านี้นะคะ